วิธีการสร้างพระที่ถูกต้องเนี่ย มันย่อมนำมาสู่พระที่ถูกต้อง นะแต่จะถูกใจใครหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ ต้องไปดูกัน นะองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเผื่อจะถูกใจใครนะ สำหรับพิมพ์นี้นำเป็นพิมพ์สามชาย หลวงพ่อเงินเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน4พิมพ์นะครับก็คือพิมพ์5ชาย4ชายใหญ่4ชายเล็กและก็พิมพ์3ชายองค์นี้เป็นพิมพ์4ชายเล็กนะ4ชายเล็กองค์นี้ความพิเศษของพระเนี่ยนะครับก็เป็นพระที่ไม่ได้ใช้ขี้ตาเนี่ยดูที่ขี้ตาแยกเป็นก้อนๆเลยแล้วขี้ตาแยกเป็นก้อนๆคราบดินเบ้าต่างๆครับยังอยู่ นะสภาพยังไม่ผ่านการใช้ดูใบหูนะครับดูความคมชัดของ ตะเข็บข้างนะพระหลวงพ่อเงินเนี่ยถูกสร้างด้วยวิธีการนำขี้ผึ้ง2แผ่นนะครับแผ่นหน้าและก็แผ่นหลังมาประกบเข้าด้วยกันนะครับก่อนที่จะพอกนะครับด้วยดินเปิดก้นนะเปิดก้นไว้เพื่อไว้สำรอกขี้ผึ้งออกนะ แล้วก็เทกอกโลหะลงไป เพราะฉะนั้นเมื่อการเทกอกโลหะลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีของเบ้าหกนะครับหรือเบ้ากระดกนะครับก็แล้วแต่จะเรียกกันนะ ความหมายเดียวกันที่สำคัญเข้าใจหรือไม่ว่าเมื่อเทหยอดลงไปเนี่ยเขาก็จะเกิดรอยเดือดนะบางครั้งอาจจะมีรอย ใช้โลหะนะครับกดกดกดแจะลงไป นะเป็นหลุมหลุมหลุมนะหรือบางครั้งนะเกิดรอย ต้องตะไบออกเพราะโลหะเขาปิ้งขึ้น การที่ไม่มีรอยตะไบถือว่าเป็นโชคดีนะครับดูง่ายแต่ถ้ามีรอยตะไบขึ้นมานะครับไม่ใช่โชคร้ายนะครับพระแท้เขามีรอยตะไบได้เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะครับในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นพิมพ์นะครับเส้นสังกติต่างๆริ้วจีวรต่างๆนะครับเมื่อถูกต้องผิวพรรณถูกต้องนะครับพระจะมีรอยตะไบก็ได้ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าจะต้องไม่มีรอยตะไบแต่ถ้าไม่มีรอยตะไบอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นพระที่หล่อถูกวิธีถูกต้องแหละนะครับนะ สำหรับพระที่หล่อไม่ถูกวิธีก็คืออย่างเช่นมีรอยก้านชนวนนะครับชัดเจนแบบนั้นนะครับเขาจะเรียกว่าพระ หล่อช่อนะครับอันนั้น จะไม่ถูกต้องนี่อย่างนี้ครับพิมพ์ ขี้ตา แบบนี้สวยนะครับถือว่าสวยแล้วก็สภาพเดิมๆนะครับดูหมัดไฟต่างๆนะครับรวมทั้งเม็ดแร่ต่างๆที่ฝังอยู่ตามผิวเนี่ยนะครับ รวมทั้งหน้าตานะครับติดชัดเลยองค์นี้ เป็นพิมพ์ สี่ชายเล็กนะครับใครมีสวยๆนะครับส่งรูปมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ